ป๊าป๊าจะไปไหนคะป๊าป๊าต้องเอาแมสไปด้วยแล้วก็แอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่แมสเพื่อป้องกันเชื้อโรคแล้วป๊าป๊าก็อย่าลืม ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ
งั้นป๊าป๊าไปก่อนนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล ป๊าป๊าทำอะไรอยู่คะ ป๊าป๊าออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสตลอดเวลา เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊าป๊ากลับมาแล้วเหรอคะ ฉีดแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะ มีของติดตัวมาไหมคะ
เป๋าตังต้องฉีดไหมลูก
ฉีดค่ะเพื่อฆ่าเชื้อโรค ฉีดแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ กุญแจก็ต้องฉีดค่ะเพื่อฆ่าเชื้อโรคเหมือนกันค่ะ
ให้ไปป๊าก่อนก่อนแล้ว
โนโนค่ะ ป๊าป๊าไปอาบน้ำก่อนค่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าไปอาบน้ำก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อครอบครัวของเราจะได้ปราศจากห่างไกลจากโควิดนะคะ
สวัสดีค่ะ จากคลิปวิดีโอการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในครอบครัวของหนูเป็นอย่างไรบ้างคะ เมื่อทุกคนในครอบครัวช่วยกันย้ำเตือนกันและกันจะสามารถทำให้เราปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้จากไหน จากใคร แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงและป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ เรามาผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ครอบครัวของเราก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย